กราบสวัสดีเหล่าตัวแทนยมทูตทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Araiwa Channel ครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะคงจะต้องขอผิดคำพูดกับคนดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนแรกนะครับผมได้พูดเอาไว้ใน stream นะครับว่าวันอังคารนี้นะครับผมจะทำการรีวิวตัวของอิจิโกะ White Hollow เอ้ยไม่ใช่อิจิโกะ White Hollow สิอิจิโกะ Hollow สมบูรณ์นะครับว่าเราควรจะเล่นโซอะไรดีนะครับรวมถึงอธิบายในเรื่องของ skill นะครับทีนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับผมเนี่ยเพิ่งนึกออกนะครับว่าตู้ถัดไปที่มันจะเข้าหลังจากตู้ของอุนเนี่ยมันดันเป็นตู้ของกริมจอครับดังนั้นผมจะขอข้ามตัวของอิจิโกะ White Hollow มาก่อนนะครับแล้วก็มาพูดถึงตัวของกริมจอก่อนเนาะว่าตัวของกริมจอเนี่ยเราควรจะใช้โซอะไรนะครับรวมถึงว่า skill ของกริมจอสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ทีนี้นะครับเรามาเริ่มดูกันที่ skill แรกเลยนะครับสำหรับ skill แรกของกิมจอนะครับก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับโดยที่ว่าการโจมตีครั้งนี้นะครับจะมีโอกาสติดคริ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรียกง่ายๆว่าติดคริแน่นอนนะครับทีนี้ถัดไปเลยนะครับประกันด้วยความรวดเร็วนะครับในส่วนของ skill ulti ของกิมจอกันบ้างนะครับเรียกง่ายๆว่าเงื่อนไขเยอะมากๆเลยนะครับถ้าผมพูดผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ skill ulti ของกริมจอเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถวนะครับโดยที่ว่ามีโอกาสลดโกรธของเป้าหมายนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดโกรธมาหนึ่งร้อยนะทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ไปแล้วนะครับแล้วก็มีการลดโกรธไปแล้วเนาะทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยไม่ตายนะครับมันจะมีการลดโกรธเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับยังไม่หมดนะครับคนดูคือเขาบอกต่อด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่านะครับเราเนี่ยลดโกรธไปแล้วนะครับแล้วเหลือศูนย์เลยนะครับคือลดโกรธของเป้าหมายไปจนเหลือศูนย์เลยนะครับมันจะทำการสร้าง damage ใส่ตัวนั้นนะครับเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับของกิมจอเนาะทีนี้ มันยังไม่หมดนะครับมันยังมีต่ออีกด้วยนะไม่งั้นนะครับก็คือมันจะทำการลดประสิทธิภาพในการฟื้นฟูค่าความโกรธของตัวละครตัวนั้นนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกง่ายๆนะครับว่าเป็นตัวที่สามารถลดโกรธได้ดีมากนะครับรวมถึงเป็นตัวที่มี damage ในระดับหนึ่งเลยเนาะทีนี้นะครับที่ผมบอกว่ามี damage นะครับก็คือมันดูตรงนี้เลยครับเขาบอกว่านะครับ skill นี้เนี่ยมันจะทำการเพิ่ม damage cri ของตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับว่าเป็น damage cri นะครับคนดูไม่ใช่โอกาสติด critical นะครับซึ่งพอมันเป็น damage cri นะครับเรียกง่ายๆว่าถ้ามันติด cri นะครับคือเดือดดาลมากๆเลยเนาะและเป็น buff ต่อเนื่องสองรอบเลยนะครับทีนี้นะครับถัดมาเลยนะครับในเรื่องของการปลุกตื่นอาวุธบ้างนะครับในเรื่องของการปลุกตื่นอาวุธนะครับก็คือมันจะมีการเพิ่ม damage นะครับแน่นอนเนาะแล้วก็จะเพิ่มผลของการลดโกรธด้วยนะแล้วก็ในรอบถัดไปนะครับ skill ย่อยทำงานแน่นอนนะครับ skill ย่อยก็คือ skill ที่หนึ่งอันนี้นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าพอใช้ skill นี้แล้วนะครับ skill นี้จะทำงานได้แน่นอนนะครับในรอบถัดไปนะครับโอเคทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ skill passive กันบ้างนะครับสำหรับ skill passive นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill สี่ดาวกันบ้างนะครับ หรือว่า skill passive หลักนะครับ skill passive หลักนะครับ ก็จะเป็นการที่เมื่อกิมจอนะครับโจมตีตัวละครที่มี fury ต่ำกว่าตัวเองนะครับ จะทำการสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อ เอช พี ของกิมจอนะครับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกนะครับ ในครั้งแรกเท่านั้นเนาะ มันจะทำการเพิ่มอัตราการฟื้นฟู fury ของตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเป็น buff ถาวรนะครับ ไม่สามารถลบล้างได้เนาะ ทีนี้นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ไปแล้วเนี่ย ถ้าฝ่ายเรานะครับมีตัวละครยานเสือหนึ่งอันนะครับ มันจะทำการเพิ่ม damage cri ของกิมจอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกง่ายๆว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปรวมกับ skill ulti นะครับ เพราะว่า skill ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเราได้รับจาก skill นี้อีกนะครับ ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้นะครับ มันสามารถเพิ่มสูงสุดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ามันเพิ่มสูงสุดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นในหอเสือนะครับ ตัวของกิมจอนะครับ จะมี damage critical ที่สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าในหอเสือนะครับ เราเนี่ยต้องเอาหอต้องเอาตัวละครที่เป็นยานเสือลงตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้กิมจอนะครับจะได้รับ buff ตัวนี้ไปเต็มๆเลย และ buff ตัวนี้นะครับไม่สามารถลบล้างได้ด้วยเนาะ โอเคครับ หลังจากที่เรารู้จักกับ skill ของกิมจอไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูกันในเรื่องของโซต่อสู้กันบ้างนะครับ ว่ากิมจอเราควรจะใช้โซต่อสู้อะไรดีเนาะ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับทีละโซเลยนะครับ สำหรับโซต่อสู้ของกิมจอกันบ้างนะครับ ในส่วนของโซต่อสู้ของกิมจอเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงคิดว่าเป็นโซตัวนี้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนครับผมก็จะหยิบมาพูดถึงเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือโซต่อสู้กล้าหาญนั่นเองครับ
What? What the fuck?
หยอกนะครับ หยอกอย่าไปใส่นะครับ โซต่อสู้กล้าหาญใส่ไม่ดีเลยนะครับ กิมจอเนาะ โอเคมาเอาจริงๆแล้วนะครับ เป็นโซต่อสู้คลีนั่นเองนะครับ เพราะว่าโซต่อสู้คลีนะครับ จะมีการเพิ่ม เอ ที เค เข้ามานะครับ รวมถึงอัตราคลีด้วยนะครับ และอย่างที่เราได้ทำความรู้จักกับ skill ของกิมจอไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ว่าตัวของกิมจอนะครับ มันเพิ่มแต่อัตราการทำ damage critical นะครับ มันไม่ได้เพิ่มอัตราการติดคลีนะทุกคน ดังนั้นนะครับ การใส่โซต่อสู้คลีนะครับ ก็ดูเป็นทางออกมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับ ถัดมาเลยนะครับ หลังจากโซต่อสู้คลีนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นโซต่อสู้ทำร้ายนะครับ เพราะว่าโซต่อสู้ทำร้ายตรงนี้นะครับ สามารถทำให้ตัวของกิมจอนะครับ มีอัตราการติดคลีเพิ่มขึ้นมาถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกง่ายๆว่าก็เป็นรองลงมาจากโซต่อสู้คลีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำให้อัตราการทำ damage ของกิมจอนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ โอเค ถัดมาเลยนะครับ ถ้าเราไม่เล่นสองตัวนี้นะครับ ให้เราเล่นเป็นโซต่อสู้ถลึงตาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ damage ของ ulti นะครับรุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่น สาม ตัวนี้นะครับ ผมอีกหนึ่ง choice ให้ทุกคนเลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวของโซต่อสู้มองกระจ่างนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของโซต่อสู้มองกระจ่างนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นโซต่อสู้ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับกริมจอได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่านะครับการโจมตีนะครับมีโอกาส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มองข้าม def ของเป้าหมายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าการโจมตีตรงนั้นนะครับ ติด cri เข้าไปอีกเนี่ย ผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นน้องๆกับ True Damage ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับโซต่อสู้มองกระจ่างก็น่าใช้เช่นกันนะครับ โอเค เรามาสรุปกันนะครับว่ามีโซต่อสู้ตัวไหนบ้างนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะแนะนำเป็นโซต่อสู้ครินะครับหนึ่งในใจเลยนะครับ แล้วก็เป็นโซต่อสู้ทำร้ายนะครับรองลงมานะครับ ตามมาด้วยโซต่อสู้ถลึงตานะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโซต่อสู้มองกระจ่างนั่นเองเนาะ ทีนี้เราไปดูกันส่วนโซต่อสู้สองกันบ้างนะครับ ว่าโซต่อสู้สองของกริมจอนะครับ เราจะเล่นโซต่อสู้อะไรดีนะครับ มาเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับโซต่อสู้สองของกริมจอนะครับ แน่นอนว่ามันยังไม่เข้าไทยนะครับ มาโนไปก่อนเนาะอ่ามาครับอุนเคียวราทิปนะครับ จังหวะนี้เอ้ยไม่ใช่อุนเคียวรากิมจอทิปนะครับอ่าเรามาดูกันที่ในเรื่องของโซสองกันบ้างนะครับ ว่าโซสองเราจะเล่นตัวอะไรดีนะครับ ซึ่งโซสองนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำเป็นของซันเงสึสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของอ่าอิจิโกะนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามีการเพิ่ม เอ ที เค เข้ามานะครับ ทั้งตัวของอิจิโกะและก็ตัวของซันเงสึเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ จะมีการเพิ่ม เอ ที เค เข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่ง เอ ที เค ตัวนี้นะครับ เพิ่มที่ตัวละครตัวเดียวนะครับ ไม่ได้เพิ่มให้กับ buff ทั้งทีมเนาะ buff ทั้งทีมนะครับของซันเงสึเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอัตราการทำ damage เท่านั้นนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาให้กับทีมด้วยนะครับ ทีนี้ถัดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถใช้ของอิจิโกะได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถใช้ของซันเงสึได้นะครับ ผมก็จะแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวของโอไมดะเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวของโอไมดะนะครับ มีการเพิ่ม เอ ที เค เข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอช พี ของเป้าหมายนะครับ ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกง่ายๆว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นของโอไมดะล่ะ แล้วเราเล่นของตัวอะไรได้อีกนะครับ เราสามารถเล่นของ อ่า อยู่ไหนนะ ผมจำไม่ได้แฮะ อ่า นี่ ของไม่ใช่ของเบียคุยะนะครับ อ่า ของเบียคุยะนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นการเพิ่ม เอ ที เค เข้ามานะครับ จากที่เพื่อนๆลองสังเกตมานะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นโซต่อสู้ที่เป็นโซต่อสู้การบวก เอ ที เค ให้กับกิมจอทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวของกิมจอนะครับโจมตีแรงขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงว่าถ้ามันติดครินะครับ มันก็จะยิ่งแรงด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าสำหรับของกิมจอเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็นการที่บวก เอ ที เค เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าโซต่อสู้อะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถทำ damage เพิ่มเติมให้กับกิมจอได้นะครับ เรียกง่ายๆว่าสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สำหรับในวันพฤหัสนี้นะครับ ผมจะมีคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็คือวิธีการผ่านด่านที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ และก็ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ที่ผมเพิ่งตีผ่านไปเมื่อเช้านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ